สวัสดีครับ อาหารเช้าวันนี้มาดูกันนะฮะ สำหรับบ้านสวน อันนี้ ข้าวสวยนะครับข้าวสวยข้าวใหม่ น้ำพริกนะครับ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาผง โอ้นะฮะ อ่ามีผัก ผักถั่ว ผักชีนะครับ ผักถั่ว แตงนะครับแตง อันนี้คือสะเดาสดนะครับสะเดาสดแล้วก็ไข่ต้มนะครับ ส่วนผักต้มก็จะมีอันนี้ นะครับยอดแคกับดอกแค แล้วก็ ยอดฟักทองนะครับที่ปลูกไว้ แล้วก็ต้ม พริกหยวกนะครับพริกหยวก แล้วก็มี ต้นหอม ท้ายก็คือเอ่อ ผักขมนะครับ อันนี้คือผักขม ผักขม ที่สำคัญนี่ขาดไม่ได้ นี่ครับ ปลาจ่อม แล้วก็มี หอมนะครับหอม สุดท้ายโอ้นี่นี่พริกนะครับ พริกโดดกินกันนะฮะ นี่คืออาหารสุขภาพนะครับอาหารสุขภาพสำหรับ ผู้ที่ <coughs> สูงวัยหน่อยนะครับ ผมก็ยังไม่สูงวัยนะฮะอายุแค่ สามสิบเศษๆนะครับแต่ก็ รักษาสุขภาพเอาไว้ โปรตีนเนี่ย กินทุกวันแล้วนะครับโปรตีน เราก็จะมีอาหารเสริมมีอะไรสำหรับดูแลสุขภาพนะครับ ก็มีพวกโสม เห็ดหลินจือ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ จะต้องสั่ง ถั่งเช่านะครับถั่งเช่าทิเบตมา ไว้รับประทาน นะครับเดี๋ยวจะลอง อ่ะ กินดูนะครับว่าจะ อร่อยแค่ไหนครับสวัสดีครับแค่นี้นะครับ